สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อจ้า
เออเออเออคันหมู ขอบคุณครับ
มื้อนี้ก็มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล คือเก่าจ้า
ความรักผมอ่ะ
มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล สิพามากินหยังน้อ
บาดต้มเปื่อยรวมเครื่องในงัวครับ
กิน
<laughs> บ่ได้ว่ามีแต่เครื่องใน เอ็นอ่อนก็มีครับมื้อนี้อื้อแซ่บๆมีทั้งปอด มีทั้งตับโอ้ยตับบ่มี มีปอดกับไส้ครับ นี่ พี่น้องผู้เพิ่นอั่นบ่มีแข้วนี่ เอาทั้งปอดเลยเพิ่นว่า อันแดดส่องจักหน่อยครับ
นุ่มนิ่ม
<laughs> พอดีแดดส่องยามมื้อแลงนะครับมื้อนี้แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้แจ่วขมก็มานำหมักแตงกัด
ขมจริง
ต้มนี่บ่ได้ต้มแซ่บเด้อครับต้มแบบนัวๆบ้านๆเรานะ
นัวนัวนัวแบบเลยอะ
แซ่บๆฝากพี่ตอนน้องคู่มือครับ
แม่นจ้ะ
อีวุ
<laughs> อ่ะ
เพื่อพี่เพื่อน้องคู่มื้อ
ดอีวุดอีวุดอีวุด
เอา ข้าวโอ้ข้าวคือเป็นสีเมื่อยๆบ่นี่
อีวายอีวุดอีวุดอีวายอีวุดอีวาย
บ่มักคำว่าพี่
มาครับแซ่บๆนำกันบัดนี้เอา
อีวุดอีวาย
ข้าวเมื่อย น้องกัดได้เอาข้าวบ่
เอาครับ
เอาครับโอ้นี่ครับต้มเปื่อยๆ
เอานิดหน่อยนะ เอา
บ่เจ็บเลย
เอา
นิด
ถือเอา
ไม่เจ็บเลย
นี่คำเร็วอะ
คำใหญ่วะคำใหญ่บ่เอาวะเอา
คำหน่อยอืมมันก็เป็นแบบนี้บดำมันบ่สอบกันบ่สอบเด้อบดำ
อืม
ต้องสอบก็ไม่ต้องกิน
อืมบดำมันกินอะไรครับก็จะกินบดบดำนะอืมคือคมคมความใส่ไปแหลกมันนี่
อืมปอดครับ อืมแซ่บๆจักโลครับ
โอ้ให้ไปเลย
ฟอง โลก
ยังบ่กินเลยกันหน่อยนะ
แจ่วขมครับ
กินแล้วความ
มากิน
อืม
ยังไม่ปิดเขาอืมอืมอืม
เอ็นมันดีกว่า นี่เอ็นมัน
อืมก็เจ้า
งาม
บ่แม่นเอ็นมันเอ็นงัว
ก่อนก็เจ้าก่อนก็เจ้าก่อนมาค่ะ
ข้าวปั้นบ่อยากติดปานใดครับมื้อ <laughs>
อืมอืมอื
อืมครับ
มอืม
จักเราไปกินหยังมามื้อนี้ดีดเป็นดีด
อื
<laughs>
ม
ได้ยินน้องน่าสิ
เออเจ็บปะวะปัดตัวเจ็บพับ
อืม
โอ้ยปัดเจ็บไปอ่ะ
พี่น้องขอมาจัดให้ครับบ่หลายปานใดครับมื้อนี้หิวข้าว
พี่น้อง
<laughs>
บอแม่พี่น้องแล้ว
แม่นจ้ะ เอฟ ซี
เอฟซีเนี่ยนอนกันยังพี่น้องดีกว่า
คือบ่กินครับ
เอามันจีตมเออเออ
หืม
เป็นไดคนจ่อย
บึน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 
แซ่บ
อืม
มื้อนี้น้องกันลาเป็นหยังพอดำ
บึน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 
ใส่โคตรก็มี
บึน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 
เขา
ใส่คน อืมเรื่องของจะกินใจคนหนึ่งนะ
เอาตับมัน
แต่นี่อยู่ สั่งกันบ่
อืมบอ
ไม่อยากกิน อะไรไม่หิวแล้วอ่ะ อ่ะ
บ่หิว
อืม
บ่หิวก็นั่งท่า
เอาน้ำกิโลด
โอเค
พออ่ะเอาน้ำกิโลด
อืม
เอ้า แกงรำกัดมือ
บ่หิวก็นั่งท่า
พอดำหิว
แม่น
พอดำหิวอันเดียว
หิวกันทุกคนนะตอนเนี้ย
จะปากพอดำหิวแล้วมื้อนี้
ให้น้องกันเว้าท่า
อืม ต้องบอกกันเลยเนาะ
บอกลูก
บ่
ใบเบ้า
อืมกันกินน้ำถ่ายด้วยกัน
เอ็นมันสิกรอบกรอบ
แม่น
กินน้ำนะมันชียิน
กรุบกรุบ
มันชียินหัวใจเด้อ
เขาเอิ้นว่าชื่นใจ
บ่จักชื่นใจเลย
เย็นใจ เย็นใจ
อันนี้เราปะไว้เหิงบ่ได้เด้อครับ มันจะเป็นไข
แบบวุ่นๆนะบะ
แม่น
มันจีแข็งบ่ เราก็กินบ่ได้
อืม
แข็งเดี๋ยวเดี๋ยวฟันหัก เราบ่ต้องตากแดดเลยบ่
แม่น
เดี๋ยวเราเดี๋ยวต่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวอ่า ไปตากฝนนำไปตากฝนนำ เออพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยยังยังเหมือนมาเป็นไข้
แซ่บๆพันโลครับมื้อนี้ แม่น
เป็นไข้ เป็นไข้ ขอดำกันบงเที่ยงหน้านี่ก่อนเด้อ เอามันคือบ่คักแต่ว่า
จุ่มเอาแจ่วเรา
มันบ่ มันบ่คัก
อืม
น้องกันว่าหยัง
พอดำเที่ยงหน้านี่มันบ่คัก
จำเอาแจ่วนะ แซ่บ
อืมแจ่วแซ่บขมๆในจังเลยนึก
แจ่วแซ่บพอดำ
เขาอยากไปกินหมา พอดำกันอยากไปกินฟองปูไกลๆพูนอ่ะ อยากกินกับภูเขาอ่ะ อยากกินภูเขาอ่ะ อยากกินอันนี้กับภูเขาพูน
คลิปนี้เราบ่ต้องเว้าก็ได้เนาะให้น้องกันเว้าแทน
อืม งาม ให้น้องกันเว้าผู้เดียวก็ได้ครับมื้อนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินอย่างเดียวเรา
โอ้ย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 พอดำหิว
แมน
พอดำหิว
อืม
พอดำกันนั้นอันนั้นอันกันจองโอ้ย พอดำ พอดำ
น้องกันเดียวยังครับ
เอาที่มันเหนือลายลายอ่ะ
เอาบ่
บอ บออยากกิน
นี่บ่ เอาบ่
อยากกินนานนานนาน
หืม
โอ้โห
<laughs> ยื้อเอาไป ลุก ลุกเอาเอง
เอาเองเหรอ
อืม
อะไรนะ
มักตอนใดนั่นแหล้ว มันบ่คักคือนั่งตักบ่
เอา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 กันหน่อยนะเอาอืม อย่างไร
มื้อนี้บ่ได้นั่งตักกันครับมื้อนี้ <laughs> กันมีโต๊ะครับมื้อนี้
เกินปุยมุ้ย
เอา
เอาให้กิน
พ่อดำอย่าแกล้งน้อง
เอา
กินไปอ่ะ
นั่งตักบ่ นั่งตักบ่ นั่งตัก
มันคือสอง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 
อืม นั่งเบ๊ะ เอา
พร้อม
นั่น แซ่บคือเก่าแล้วครับบัดนี้ ตักเอาครับ
อืม
สดเอา ใส่นี่อย่าขมจักหน่อย
โดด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 
อย่าฟ้าวขี้มา
เที่ยวดำอยากกินอ่ะ
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มซะก่อน
ฮึบฮึบฮึบ ความกี่มาเนี่ย ความกี่มาให้วง
ขี่ม้า
อืม
คนนี้โอ้ คนนี้คนนี้ คนนี้ด้วยอันหนึ่ง ซับ อะไรใครอะไรอะไร
น้องกันดีดยังมา
หืม อะไรอะไร
อืม
อืมเดี๋ยวมันอ่ะ
เครื่องในงัวครับเนี่ย ลืมบอก
มันจะใส่
บางคนมันเฮ็ดต้มแซ่บซื้อมาแต่ตลาดครับ
คือบ่เทน้ำจิ้มราดโลดพ่อดำ
หึ
<laughs>
ต้องกระบวนที่น้ำกินหลาดละ
มันกันสิเอาบ่
มันเป็นเสีย ฮะ
น้ำจิ้มราดเอาบ่ให้
อะไรอะไรใจ
อื้อหือ ติดมันครับนี่
แบบติดมันอะ
อืม อืมอืมบรัมยายาสด
เอา บ่สดจะเฮ็ดได้
ยกกินเลยอ่ะ
อืม
ยกกินเบิดเลยอ่ะ ยกกินเบิดเลยพอดำ
โอ้ย อัน
กินได้ไหม
พวกเครื่องในงัวพวกเนื้องัวนี่ครับ
เอาพอดำเอาน้ำกันมาเนี่ย
เวลาเรากินนี่มันจะอิ่มเดะ
พอดำ
อิ่มอยู่แล้วแหละ
อิ่มแล้วบ่
แน่
ตอนนั้นคือบอกว่าบ่ คือบอกว่าอิ่มอะ
กันย่างไว้อิ่ม
อืมอิ่มก็กิน
กินเพื่อพี่เพื่อน้องหลายแล้ว
บุยบุยบุยนี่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  กันจะเอาอันไหนดีเนาะ อันนี้
เลือกเอาครับมักตอนใด
โอ้โห
นั่นแหล้ว
ใหญ่หัว
มันก็ใหญ่ทุกตอนบ่
เอามา
โอ้
บ่ใหญ่
จ้ำแจ่ว
อำ
อ๋อ
จำไหม อำอำ ฮึบ <laughs> แซ่บๆครับมื้อนี้
ต้องจับกินเองจั่งสิได้กิน
อื้อหือ ขมป่วยรวย
แจ่วบ่ขม
เวลา เฮ็ดใส่ก๋วยเตี๋ยวคือสิแซ่บเนาะ จักมื้อเอาบ่เอาพ่อดำกินอยู่ได้มื้อนี้
ลองปะ เอาเอา นู่นน่ะกินบ่วะ
โอ้ย
ได้กินอยู่บ่
คนนางตักในเด้อ คนนางตักไอ้ว่าในเด้อ เออหยิกหำ หำ เคนเอ็นดูว่าเคน
เป็นหยัง
ให้เวลาดำ
เอาสดๆกินเบิดปานน้องกันเฮาบาดนี้
กินกินกิน
อืมครับคำใหญ่ๆ
นั่นไหนเน้น
โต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 ติดเตเตวิเออ อะไรวะ ฮ่า
อืม
ๆอร่อย
อืม
เขาไปเลยเหรอ
มันเริ่มเป็นวุ้นแล้วเพราะว่ามันเย็นแม่นบ่
แม่น
อืม แซ่บบ่น้องกัน
อืม
ถึกถึกเอ็นเหนียวครับ แซ่บๆยามมื้อแลงมื้อนี้โอ้ยครบทีมครับ เบิ่ง ปอดมันครับนี่
ปอดน้องเหมือนว่าปอดแสบ
แม่น
อืมอืมกันเชียร์ข้างใน
งุ่มลงใจคือปลอด
ก็ปอดนะคะ
เพราะว่าปอดมันเปื่อยครับ
ยำง่าย
ของมันอิ่มมันคนจอย
สำหรับคนบ่มีแข้วมันกินน้ำนุ่น
อืม ที่แรกว่าบ่กินครับ พอดำเฮ็ดแซ่บ หยุดบ่ลงเลย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อื้อหือ
เอามันเต็มที่
อื้อหื
อิ่มครับพอดำ
อ
เอา
คือกัน
มื้อนี้ก็แซ่บๆฝากพี่ต่อน้องเฮาครับเป็นต้มเครื่องในงัวครับแซ่บมื้อนี้มากินรัดแรงครับรัดแรงกับแดดซองสับดอก <laughs> นี่นะครับบรรยากาศทุ่งนาเขียวๆครับช่วงนี้ มื้ออื่นก็หยุดโรงเรียนแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งใส่เบ็ดบ่มื้ออื่น
ได้เลย จุๆไว้
ไอ้ว่าไทยจุบ
อิ่มบ่
อืมอืมอิ่มอิ่ม
เอา
อิ่มครับ
ฝากพี่ฝากน้องครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงอกแรงใจครับบ่ว่าพี่น้องท่านใดครับสนใจทางแคบหมูเฮา
อิ่มครับ
ก็สั่งจองเข้ามาแน่ลืมเดี๋ยวนั้นอยู่แม่นกว่าสิทอดหนังไก่ครับ ก็มีมาคือกันเดี๋ยวก็ได้ทอดหนังไก่ตำบักหุ่งเนาะเอาไว้มื้อใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่ต่อน้องเฮาไว้ส่ำนี้ครับ มีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ